ให้ออกซิเจนน้องกันโดยการที่ปั๊มน้ำเนี่ยลงไปอย่างนี้เลย เราก็จะให้ออกซิเจนน้องแบบนี้ทุกวันนะคะ ประมาณ ห้าถึงหก ครั้ง และปกติเราก็จะถ่ายคลิปเวลากลางวันตลอดนะ และพอมาลองกลางคืนน้องน่ารักมาก แล้วมาดูน้องคนนี้เขาจ้องประมาณหนึ่งนาทีหรือสองนาทีได้นะ น่ารักแบบนี้เดี๋ยวก็จับกินแม่งซะเลยนี่ดูมันน่ารักจริงๆนะ <laughs> ไม่ว่าไปไหนเลยอะแก แล้ววันนี้เราก็จะมาบอกทริคการดูตัวผู้ตัวเมียนะ ถ้าสังเกตตัวผู้เนี่ยเขาจะมีแง่งข้างบนนะ แล้วก็นี่ตัวเมียเขาก็จะไม่มีแบบโล้นๆไปเลยเนาะ พอได้ถ่ายน้องตอนกลางคืนนะ ไม่สามารถกลับไปถ่ายแบบกลางวันได้เลย และตอนนี้ sea monkey นะคะ ก็โตขึ้นมาเยอะเลยค่ะ เกือบสองเซนและน้องเริ่มจับคู่กันมากขึ้นประมาณ สามสี่ คู่นะที่เราเห็น ด้วยความรักสัตว์ของเรานะคะ เราก็เลยอยากจะลองปั๊มน้ำเนี่ยช่วงตอนกลางคืนเนี่ยมันน่าจะเห็นชัดมากกว่าว่าน้องจะมี reaction ยังไง ใช้คำว่า reaction ได้ไหม มันดูวุ่นวายยังไงบ้างนี่ลองดูนะ น้องเริ่มวุ่นวายเดี๋ยวมาเจอปอดใหญ่นะ ปอดใหญ่เป็นไงล่ะเออ <laughs> กระจุยกระจายกันไปหมดนะคะ ไม่ใช่อะไรนะ คลี่ดู